เจอซากหอยใหญ่มาก
ว้าย
ดูขาที่มันโดนอ่ะเป็นแบบเล็กๆๆๆนี่ปลาทราย
นี่มันเดินดุกดิกดุกดิกดุกอันปลาทราย
ปู
หลายตัว
นี่
ปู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 
ปู นกปลาไหล ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ปลาไหลเหรอ่ะ
ไม่ไม่
เดินพันหนีใช่ไหมหรือว่าไง
มันหนีมันจะหนีแหละไอโลไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้าโลนั่นแหละ
โอ้มีลากทีก็ได้พอได้เยอะพอสมควร
เอาไปเอาไปไปเลี้ยงเด้อ
นั่นไงเขามาถึงแล้ว
ใช่เขามาถึงแล้วไปรีบไปดู คนจะมาอีกแล้ว
ไปรีบไปดูเร็ว
อุ้ยนี่เศษหอยเต็มเลยเป็นกองเป็นกองเลย
ไม่เขามาอยู่ด้วยกันนะ
อืมเศษเป็นกองเลย
ทำไมเขาไม่นอนกันเหรอ
เนี่ย
ใช่เขามารวมตัว
เศษหอยเป็นกองเป็นกองเป็นกองเต็มทั้งหมดหอยชนิดเดียวกันหมดเลยนะ
ว่าแย่ เขามีตัว
อ้าวโนดูเขาได้ไหมว่าลากมาแล้ว ลากเสร็จเนี่ยอะไรโนหอยอะเออเศษหอย นี่ปลาดาว
ไม่สิ
นี่กุ้งนี่มีเต็มเลย นี่
โอ้โหปู
โอ้ยหลายตัว
นี่
ปู ปูปูปู
ปู ปูปูปูก็มีนะเออนี่ปลาดาวนี่กุ้งนะ
อุ้ยกุ้งดีด
เออกุ้งกุ้งกระดิ กุ้งกุ้งตัวใหญ่
เอ้ ยมันออกมาแล้ว
ตัวเล็กมันออกได้
ใช่ ตัวเล็กมันออกได้
ตัวใหญ่มันอยู่ข้างในอ่ะ
ตัวเล็กมันหนีได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรอ่ะตัวใหญ่มากนกปลาไหลปลาปลาไหลไหมหรือปลาอะไรเนี่ย งูหรืออะไรเอาปลาไหลทะเล
น้อยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวคอยดูนะนั้น
โอ้ใช่ปลาไหลจริง
นกปลาไหลทะเลคอยดูนะเดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันบังมันบังอยู่แล้วเราก็จับ
จับข้างแม่
อุ้ยนั่นปลาตัวเล็กๆติดมาเต็มเลยนี่
ใช่ใช่
เนี่ยแถวๆนี้แถวน้ำ
อุ้ยมีปูตัวเล็กด้วย
ไหนปูโอ้โหเออกุ้งกุ้งตัวใหญ่
ไหนอ่ะ อุ้ยดีตุ๊ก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 เลย
กุ้งกุ้งเต็มเลย
มันตัวเล็กกระดูก
กุ้งเต็มเลยเนี่ยน่าหลายตัวเนอะลากทีน่าหลายตัวนะ
อืมอืมอืม
นั่นนั่นปลาไหลเนี่ยปลาไหลทะเล เห็นหรือยังนอนยาวอยู่อะนั่นแหละ
ใช่จริง ๆ
นั่นแหละปลาไหลทะเล
ตัวผอมนะแต่ว่า
ปลาไหลทะเลยาวแบบนี้แหละ
เห็นไหมตัวยาว
นี่กลัวไหม
ๆ นั่นแหละปลาไหลทะเลที่พ่อบอก
ปลาไหลทะเลหรือเปล่า
ปลาไหล กุ้งมันดีกุ้งมันดี
เออปลาไหลกุ้งเยอะเนอะได้เยอะนะทีโอ้
ป่าทะเลตัวยาว
อืม
ทีได้เยอะอยู่กิ๊ก
มากเลยอ่ะ
ใช่
ปูใหญ่ล้วนๆ
กลัวเหมือน
อันปลา
นี่ปลาทราย
คล้ายๆ
ทราย โอ้ยโอ้ยมันดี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 
ได้ปลาทรายด้วย ปลาทรายทอดกระเทียมอร่อยมาก
ปลาทรายอร่อย
ปลาทรายล่ะ
นี่อะปลาทรายนี่
อุ้ยได้กุ้งอันนี้ด้วยนี่กุ้งอันนี้นี่
กุ้งอะไรกุ้งลายเสือ
กุ้งกุ้งลายเสือไหมอืม
กุ้งลายเสือไหมอ่ะใช่
โอ้โห
กุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก
มีก้างด้วยดูเขากำลังกิน
ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะมากโอ้ทีหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ
ไม่ค่อยได้
แบบนี้ถือว่าไม่ค่อยได้เหรอ
ไม่
ปกติต้องมีแต่กุ้งไม่มีหอยใช่ไหม
ได้
แล้ว
อุ้ยติดปากกระบอก
หลุดแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปกติก็ต้องเป็นเจรจาแปลกเนาะ
โอ้ทีก็คือแบบได้เป็นโลเลยเนาะใช่ไหม
ไอโลไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้าโลนั่นแหละ
โอ้
อันนี้
แบบอย่างมากเลยเนาะ
อันนี้ถือว่าไม่ได้คือได้แต่หอย
อ๋อนี่หอยเออหอยเยอะหนักกับหอยนะ
นั่นแหละไม่รู้จะไปทำไมหอย
เดินไปตรงนู้นเลยที่น้ำแห้งแล้วตรงนี้มันอะไรเมื่อกี้ปลาไหลทะเลหรือเปล่า ใช่ไหม
นะ
นี่ปลาไหลทะเลไหม
ไหนทูน่าทะเล
อ๋อทูน่าทูน่าทะเล
นี่ตัวยาวๆ
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ปลาไหลเหรอ
ไม่ไม่เออถ้าว่าเรียกปลาไหลก็ได้แล้วแต่
อุ้ย
อ๋อทูน่าทะเล นี่ โอ้โหนี่อันนี้เห็นชัดเลยนะ เอาไหมแบบนี้
ไม่เอาครับ
อันนี้ก็กุ้งลายเสือใหญ่ใช่ไหม
กุ้งกุลามา
อ๋อกุ้งกุลาดำเขาเรียกไม่ใช่ลายเสือลายเสือมันสีแดงใช่ไหมเออเราก็จำผิดอยู่อ๋อไม่เอาใช่ไหมปลาไหลโนปลาไหลเขาทิ้งแล้วนะโนก็ทิ้งปลาไหลอะ มันพันแล้วนะ
อืมพันแล้ว
มันกัดไหม
ไม่รู้ครับ อืม
ไม่เคยโดนด้วยแต่มันพันหนีใช่ไหมหรือว่าไง
มันหนี มันจะหนีนะมันพัน
อะโนนี่มาดูปลานี่ปลาปลาไหลนี่เขาจะปล่อยแล้ว
น้องมาดูปลาเร็ว
อะโนมาดูปลาไหลทะเลเขาจะเอาออกแล้ว
ดูนู่นนู่นตีนู่นนู่นนู่น
กุ้งใหญ่นะกุ้งตั้งแต่โตเลยนะ
โอ้ยน้องนู่นปลานะ
เอา
โน่ไงปลาโน่ดูด้วยปลาไหลทะเลหรือว่าปลาอะไรนะปลาอินทรีเหรอปลาอะไรนะเมื่อกี้
โอ้ยดูเขากล้าจับสาโนไม่กล้าเลยโนกล้าจับ
เออเราไปดูปลาแล้วนู้นปลาไหลก็โยนไปแล้วนู่น
ทำไมเขายังไม่ทำไมเขาไม่
เขาให้โนดูเขาให้น้องดู
ไปดูเดี๋ยวไปดู
ต้องลุกลุกไป
มันเดินเนี่ย
ดูขาที่มันโดนน่ะเป็นแบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่แบบเศษเล็กๆๆเต็มเลยนะที่ขามันเดินนั่นน่ะ
นี่มันเดินดุกดิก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  ใช่ใช่ขามนเยอะมาก
โนดูขามันสิขาปลาดาวอะ
กลัวน้องจะจับงูเหรอ
มันเดินอะ
โอ้ดูมันเดินมาแต่มันเดินช้านะ
เออแต่มัน
มันค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ในทะเลมันน่าจะแบบให้ลอยน้ำไปตามซัดเลย
อ๋อ
เราว่านะ
อืม
นี่ปลาดาวเพื่อน
ดูมันเดินนะมันเดินนะ
ๆมันเดินแบบเดิน
มันไม่ใช่ลอยนะ มันเดินอยู่
เดินแบบเนียนๆมาก
ใช่ดูซ้ายสิ
ดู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 รอยเท้านี่
ต่อมาเท
เห็นรอยเท้าไหมนี่ยาวไปนี่เลยนะ
ตาโนเป็นคนพลิกเองเมื่อกี้
เทตรงนี้แหละเดี๋ยวพอยกไปให้
จริงเหรอมันจะตายเลยใช่ไหมโนโน
ใช่มันหงายท้องอยู่เมื่อกี้
เนี่ยรอย อืมปลาดาวมันจะเดินแบบนี้เทแล้วก็เทแล้ว
ก็ยิงยกไปอะ
โอ้ทีนึงก็ได้เยอะอ่านี่ไม่มีมีปลากระเบนด้วย
ใช่ มีปลากระเบนด้วย
มีลูกปลากระเบน
กระเบนระวังหางมันนอน
เออ นี่ลูกปลากระเบนจับไม่ได้นะ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปจับ
เออ ลูกปลากระเบนจับไม่ได้ อันตราย
เออ
อืมไปดูเขาเลือกกัน
คะ
หืม
โอ้เยอะอยู่นะ
จับได้ไหมอะกุ้งอะจับได้มันกล้าจับไหมอะมันจะกล้าจับไหม
โนเคยจับโนเคยจับกุ้งไหมอะ
อืมมันจับไม่เป็นเนี่ยมันดีด
ปลาทรายก็ได้นะปลาทราย
ตีตีดู
ปลาทรายทอดขมิ้น
อุ้ยได้หลายตัวปลากระเบน
เออ ลูกกระเบน ลูกปลากระเบนเยอะมาก
เมื่อวานได้สี่ห้าโลปลากระเบน
ปลากระเบนเนี่ยเหรออ๋อ ตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่ๆตัวนั้นสอง
ถ้า
อ๋อ
สามโล
อ๋อ ถ้าตัวใหญ่คือเราเอาเนาะ
ตายแล้ว
เอาตัวเล็กไม่เอา
เล็กก็ไม่เอา
มันยังมีชีวิตอยู่ไหม
เออ
ฮะ
ตาย
นี่ก็ได้เยอะนะ
เสียชีวิตหรือยัง
ลองดูเขาจับ ลองดูครั้งนี้ได้เยอะไหม ครั้งเดียว
ระวังมันแทงนะจับดีๆนะ
โนจะโนจะ
ดูด่าน้องๆกล้าจับนะ
โนจะจับกุ้งเหรอ นี่ตัวนี้เป็นไหม
ใช่กล้า
แต่เขาไม่ใช่ว่านี่
ตายแล้ว ตายไปแล้วนะ
พลาสติกไม่จับทันที
เออ
ครับลูก
ตัวเยอะ
ตอนนี้ก็ตายเอาจับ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 ตัว
ตัวนี้ตัวเล็ก
นี่ถ้า
จับตัวตายก็พอ
ตัวนี้ระวังแต่หางมันอย่างเดียวนี่พวกนี้ปวด
เออเนี่ยเนี่ยโอ้โอ้
โอ
ไหนไหนให้หมาม่าดู
้
โอ้หลังหางคุณนั้นเนาะ
นั่นไหนตัวไหนตัวใหญ่
ปวดปวดพวกนี้
อืม
เขาโดนเมื่อวานนี้คนหนึ่งโดนเมื่อวานนี้กลับบ้านไปปวดเขาต้องไปหาหมอ
เนี่ย อืม ตอนนั้นมันตายแล้วเนาะเอาไปใส่ในถังให้เขาไป
มันไปใส่ถัง
ตรงนู้นน่ะ
ถังอันเล็กนะ นี่แมงกะพรุนไม่ตายเลยอะบอล
นะกุ้งหอยพวกนั้นกินได้ไหมคะ
นี่ใส่นี่
ฮะ
หอยนั้นกินได้ไหม
หอยพวกนี้เหรอกินได้แต่เขาไม่นี่กันแต่ว่าเป็นนี่เป็นเป็นหอยเดินไอ้หอยที่มันมันตายแล้วตัวอื่นมาอยู่แทนไง
เออทำไมมันมันตายเยอะจังนะหอยนี่น่ะ
ปูไอปู
อ่าปูเจสวนมาอยู่แทน
ตัวมันตายหมดเนาะ
ใช่ใช่
โอ้
โอ้
ได้เยอะนะพูดถึง แต่เขาบอกไม่เยอะ
เราไม่เคยเห็นไง
สำหรับเรามันเยอะสำหรับเขามันน้อยมาก
อันนี้ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ขายทีนึงเอาไปเอาไว้ใส่แช่ตู้เย็นไว้กินตัวเอง
อ๋อไว้กินเนาะ
อ๋อ
ครับไม่ไม่เคยไปขายเขาทีนึง
แต่หาทุกวันไหมอะ
อุ้ยตัวยอมรับ
มันไม่ต้องทุกวันหรอกผมไม่มีงานผมก็ต้องมา มีงานผมก็ต้องไปทำงาน
อันนี้ไม่ต้องซื้อมาแล้ว
ไม่
เอออยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ลากทีหนึ่ง
วันนี้ได้กุ้งสองแปลงนี่เลยนี่
เต็มนั่นเลย
ครับ
โอ้ก็ไม่ต่ำกว่าหกโลอะใช่ไหม
เรานู้นเลย
ถังละสามโลได้ไหมสามโลสามโลกว่า
ถังหนึ่งก็ ประมาณสักเจ็ดแปดโลได้
ส่วนมากเอาไปทำอะไรกินนะกุ้งนี่ทอดเหรอคะ
เออ
ไปทอดไปต้มยำนะครับ
โอ้โห
เยอะเยอะ
ไม่มีปลาด้วย
อืมมีปลาด้วย
มาม่านึกว่าคุณลุงขายมาม่าจะได้ซื้อสัก
เมื่อวานนี้ปลาเยอะ ปลากระเบนก็ตัวใหญ่อู้
ซื้อกุ้ง
จริง
เจอกุ้งเนาะ
ไม่มีปลาด้วย
กุ้งกุลาตัวใหญ่อะ
เป่าเป้า
มันมีหมดทุกกุ้งนะครับ
โอ้มีทุกสายพันธุ์เลย
เดี๋ยวเปานี่ไม่ยอมมาเลยจ้ะ
นี่นี่นาโนหอย
อันนี้มันเป็นปูอะไรอะ
หอยใหญ่
ไม่รู้ปูอะไรเขาเรียกปูอะไรไม่รู้จะกินได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปูหินเหรอ
มันแข็งเขาไม่
มันไม่มี
ปูปูหิน
กินกัน
อะไรน่าจะกินเลยนะ
ไหมเขาเรียก
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่
มันมีแต่กระดูก
แต่ผมก็ไม่ถามเขาว่าปูอะไร
น้องจ๋าระวังนะครับ
เออได้เยอะนะ
ถูกละจ้ะไอ้น้อง
หอยเยอะกว่า
เปาเปานี่ไม่ยอมมาดู
ลูกปูมาก็มีเนาะ
พวกนี้ก็กินพวกนี้ก็กินได้นี่
ถ้าถ้าบางช่วงก็ลากติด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 ปูม้าด้วยใช่ไหมบางบางช่วงอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมไม่ค่อยได้นี้มากับเขาทีนึงไม่ไม่ไม่รู้ว่าฤดูกาลอะไรมันเป็นยังไง
ไม่อ๋อไม่เคยโดน กิ๊กนี่ไงลูกปูม้านี่ไงที่เขาไปทอดกินอะ
นี่เหรอ
เนี่ยพวกเนี้ยนิ่ม
เออปูเล็กๆอะ
อ๋อเนี่ยปู
ๆกินได้หมด
อุ้ยนี่ปูนิ่มนะโน
ปูนิ่มอะจับดูเนาะ
นี่มันเหมือนเพิ่งลอกคราบอะ
นิ่มๆใช่ใช่
ปูนิ่มปูนิ่ม
อืม
เออปูนิ่มลอกคราบที่เขาทอดน่ะ
กินได้นั่น
ที่เขาทอดกินไงที่ทอดไอ้ที่ว่าสิบบาทสิบบาทนะ
อ๋อนี่ตายแล้ว
ตัวเล็กแบบนี้เลย
อร่อยอร่อยตัวนั้นอร่อยนี่นิ่มๆนี่
เก็บไหมคะ
เออปูนิ่มอะโนของแพงอะ
โอ้แพงเลย
ปูนิ่มของแพง
นี่เอาตัวนี้ไปเอานั่น
อ้าว
เอาไป
เออ
ไปลูกปู
เอาไปเอาไปไปเลี้ยงเด้อ
ระวังนะ
เอาไปเลี้ยงไว้ตัวโตๆระวังมันหนีบเอานะช่วยไม่ได้นะตัวใครตัวมันนะไอเราโยนให้เฉยๆนะ
เออ จับไปแล้ว
เออเอาเอาไปเลี้ยงเอานั่นเอาไป
นั่นตัวเล็กๆนั่นเห็นไหม
นั่นแหละเอาไปเลี้ยงนั่นกลัวจะโตก็ได้กินแล้ว
ก็ได้เกือบโลเป็นโล
เลี้ยงมันโตได้กินเนาะ
ครั้งนึงเป็นโลอันนี้เอา
ให้ปะเป้าเหรอ
ว่าย
ไปหาปะเป้าเลยนะ บอกปะเป้าว่ามีเยอะเลยตรงนี้
เออเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงได้ได้กิน
เอ้ยปลากระเบนปลากระเบนปลากระเบนก็เอานะตัวเล็กนะ
เอาเอาครับเอาไปผัดไปอะไร
กินได้
มันมันไม่มี
อ๋อผัด
ทอดได้
กระดูกนี่
อ๋อกินทั้งนั้นเลยเนาะ
ไปทอดก็ได้นะ
ทอดอร่อย
โอ
อืม
้
กินทั้งตัว
ใช้ได้เลยนะ เมนูเด็ดเด็ดๆทั้งนั้น
มันไม่มีที่ว่าเราจะทิ้งได้ตัวนั้นปลากระเบนนะ
อ้าวลูกหอยเออปลากระเบนกิน กินได้ทั้งตัว ยกเว้นหาง หางก็กินได้ใช่ไหมแต่ว่า
หาพันทิ้งหมด
หางมันทิ้งใช่ไหม
ครับ เพราะว่ามันเป็นอันนี้
อืม
อันนี้กั้งพวกนี้กั้งตัวเล็กตัวใหญ่
กั้ง ลูกกั้งก็ไม่เอา
ตั้ง
อย่าไปจับนะกั้งมันแทงเจ็บ
กว้าง
เต็มเลย
จะไปจับมันบ้าง
พ่อลงอยู่
คนอื่นเขาเลิกหมดแล้วเหรอ
บางคนเขาก็มันมันไม่ได้เขาก็ขึ้นแล้วเมื่อวานนี้เขาปิดอ่าวพอเขาปิดอ่าวปุ๊บปลามานองอยู่แถวนี้เลย
อ๋อลูก อ๋อเขาปิดอ่าวไม่ให้คนหาเหรอ
ปิดทำไมอะคะ
ไม่เขาปิดอ่าวตรงนู้น
อ๋อ
แล้วพวกผมมาหาตรงนี้มันได้เลยปลา
อ๋อปลามันใช่ไหม
ใช่
ครับ
มันพวกปลาพวกอะไรมันมันออกอ่าวไม่ได้ มันมันกั้นไว้ก็มันก็ทะลักมาฝั่งนี้
อืม อุ๊ยๆเหยียบปูด้วย
เอามาแต่ละที ผมได้แต่ละทีไม่ใช่น้อยๆลากขึ้นแต่ละทีเมื่อวานนี้ ทั้งกุ้ง
อื้อฮือ
ทั้งปลา
ลากทีคุ้มเลยอะ
ใช่ อันนี้ลากทีไม่คุ้มนี่มีแต่ได้แต่หอย
เออน่าจะ ได้ประมาณโลได้
จะถึง
ไม่ถึงโลเนาะ
คนหากิน
เกือบประมาณโลได้
คนหากินมันน้อยเลยแค่นี้
อืม
ปกติมันต้องเยอะกว่านี้ แต่ละที
กุ้งเต็มเลยถือว่ายังสมบูรณ์นะ
อืมปลาปักเป้า
โอ้ยมีปลาปักเป้าด้วยหนู
ไหนปลาปลากระเป้าเนาะ ลูกปลากระเป้าลูกปลาปลากระเป้าตายยัง
ตายเดียว
ตายแล้วเนาะ ปลากระเป้าตัวเล็ก
เอาตัวคนใหญ่ๆต้องเล่นอย่างนี้ให้มันหนีบมือน่ะ
เราลองแควแน่
จับเลยลูก
เออลองแควแน่
ไปเลยถอยเลย
หยอก
ไม่ก็แกล้งก็เฉยๆโนไม่ต้องจับ
เนี่ยตัวนี้ก็จะจับได้นั่นจับไปนั่นพอหนีบมือก็ตัวใครตัวมันนั่น
ถอยเลยถอยดีกว่า
โนไม่ต้องจับหรอก
นี่เอาไปเลี้ยงเอา
นั่นลูกกั้งอย่าไปจับนะกั้งอะ
กั้งตัวเนี่ย
เจ็บเหมือนกันน่ะ
นี่อันนี้ตัวเล็กนี่ตัวน้อย
ได้พอสมควรเลยเนาะพอสมควรนี่ลากทีก็ได้พอได้เยอะพอสมควรเลยนะ
มันมันได้น้อยปกติเพราะว่ามันมันมันต้องไม่มีพวกนี้มันมีแต่กุ้งมีแต่ปลาเลยนี่
อืม คือลากทีก็ได้ ถ้าเอาแกงวันหนึ่งก็ได้แล้วอะลากที
ว่ามันหนีมันหนีแอบไปแล้ว
ใช้ได้เลย
อะไรเขาไม่ขึ้นอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
นี่แมงกะพรุนนี่ยังไม่ตายนะเมื่อกี้
เอามันดิ้นอ่ะ
เขาเรียกกุ้งอะไรกุ้งขาวกุ้งอะไร
เอามันเจียว
กุ้งอะไรเนี่ย
จริงแล้ว
ใช่ค่ะ
กุ้งขาวใช่ไหมเนี่ย
จ้า
แล้วอะไรอีก
เลยไปแชร์กับสาวๆกันนะคะ
จบด้วย